แต่ถ้าไปติดต่อทางวัดก็ ประตูหน้าต่าง อุโบสถนะครับไปคุยทางวัดเลยครับสร้างตรงไหนเดี๋ยวผมเอาไปให้เลือกนะครับ คุณจะสร้างตรงนี้ สร้างประตูหน้าต่างราวบันได สร้างตรงนี้จุดนี้เป็นเงินเท่าไหร่ผมจะดูคำนวณดูเงิน ถ้าจุดเป็นแสนสองแสนผมจะให้ครับแสนสองแสนสององค์สามองค์ผมจะให้ครับถ้าจุดใหญ่ๆก็ให้ได้หลายองค์นะครับหลายพิมพ์ครับแล้วแต่เลือกเอานะครับผมไม่มีเยอะนะครับผมไม่มีเยอะไม่ใช่ว่าจะเยอะแบบ เขามีกันเยอะๆงั้นไม่ใช่นะครับ มีแค่พอดีนะครับมีแค่พอดีนะครับ สวยครับนี่สวยครับดู นะครับดูครับดูกันครับดูนะครับนี่ครับ ดูครับนี่ครับมวลสารจากธรรมชาตินะครับดูครับแกล่งเป็นหินแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดเหลืองเม็ดช็อกนะครับเนี่ยกลายเป็นหินหมดแล้วครับนี่ครับกลายเป็นหินหมดแล้วครับ กลายเป็นหินหมดแล้วนะครับดูครับโอ้นี่อะไรนี่น่าจะรู้นะครับเนี่ยน่าจะรู้กันนะครับ ดูครับนี่ครับแคนไซต์ทับอีกทีนะครับดูครับโอ้สวยมากครับ โอ้สวยครับนี่ครับเม็ดนี้เม็ดใสมากครับใสเห็นเนื้อพระเลยครับ โอ้สวยครับ เม็ดหยกครับ สวยครับ เนี่ยเม็ดนี้เม็ดใสมากครับเนี่ยเม็ดใส ใสเห็นเนื้อพระเลยครับเนี่ยอันนี้เขาเรียก ถ้าเขาเรียกอะไรนะเรียกเม็ดใสๆนี่ครับเขาเรียกเม็ดพระธาตุก็ได้ครับใสๆอย่างนี้ครับ นี่ครับเนี่ย นี่ครับดูครับเนี่ย เคลือบนะครับครับอิฐครับเนี่ยครับอิฐ นะครับ อิฐเป็นพระหักแตกแล้วครับพวกนี้ครับ นะครับ นี่ครับหยกครับนี่หยกครับ โอ้ดูครับ มวลสารครับดูครับโอ้นี่เขียวๆนี่ครับนี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับพวกนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับจะอยู่กับเม็ดแร่นะครับ นะครับดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป นะครับกดติดตามเยอะๆนะครับกดติดตามผมเยอะๆนะครับ กดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะมีพระรุ่นเก่าๆให้ดูนะครับ ดูครับดูด้านหลังกันครับลืมดูด้านหลังนะครับ โอ้โหดูครับ สวยมากครับโอ้โหสวยจริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับสวยครับดูครับนี่ครับ ดูไว้ครับไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากครับไม่ต้องว่า พระที่ออกให้ทุกองค์นะครับแท้ทุกองค์ครับถ้าองค์ไหนบอกไม่ทันก็จะให้ดูครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมจะเอาพระ ยุคปลายของหลวงวิจารณ์นะครับยุคสุดท้ายสร้างปีพ.ศ. 2411 ถึงพ.ศ. 2414 นะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยๆของหลวงวิจารณ์นะครับท่านเป็นผู้แกะพิมพ์นะครับกับช่างหลวงทั้งหลายแหล่นะครับ และหลายท่านนะครับแกะพิมพ์สวยๆนะครับองค์สวยๆจะลงให้ท่านนะครับ ให้ดูว่าพระของยุคปลายเขาสวยจริงๆนะครับแล้วก็พระรุ่นที่สร้าง 2420 นะครับที่สร้างไม่ทันหลวงปู่นะครับเพราะหลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วท่านมรณภาพไปปีพ.ศ. 2415 นะครับคือสร้างไม่ทันแต่ใช้แม่พิมพ์ของยุคปลายนะครับกดพิมพ์นะครับ เนื้อก็ใช้เนื้อที่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับมีให้ดูครับมีเทียบเคียงเยอะครับ ว่าท่านเพราะยุคนั้นเขาก็ไม่คิดว่าอะไรครับแต่ว่าพุทธคุณมีน้อยนะครับมีน้อยแต่เป็นของแท้นะครับแท้นะครับแต่ว่าพุทธคุณมีน้อยจะแตกต่างกันครับถ้าจับพุทธคุณได้จะรู้นะครับแล้วมวลสารก็มีน้อยนะครับมีน้อยจะไม่มีเยอะแบบยุคต้นยุคกลางนะครับมวลสารจะมีน้อยนะครับดูครับสวยมากครับดูครับ นี่ครับขยายด้วยกล้อง 1600x เห็นชัดเจนนะครับ จะรู้ว่าพระยุคของหลวงวิจารณ์นั้นสวยมากครับสวยจริงๆครับ นะครับผมจะให้ดูตั้งแต่ พิมพ์ที่ว่าที่เขานิยมนะครับอย่าให้ดูครับคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับคอยติดตามไปเรื่อยนะครับ คอยติดตามได้ดูเยอะด้วยครับให้ลงเป็นเยอะมากครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นะครับตอนนี้ให้ดูพระยุคต้นก่อนครับยุคต้นยุคกลางมันแตกต่างกันยังไงครับให้จำให้ได้ก่อน ให้จำให้ได้ด้วยก่อนว่าพระยุคต้นเป็นยังไงนะครับนี่ครับยุคต้นพิมพ์จะไม่สวยแต่มวลสารสุดยอดพุทธคุณรุนแรงนะครับแรงมากครบเครื่องนะครับ ดูครับคราบแคลไซต์ดูครับแม้เตียงตัวแร่นะครับดูหดนะครับหดแตกนะครับดูครับ ดูครับดูครับนี่ครับคราบแคลไซต์ถึงจะ ลานอีกทีนึงครับเจอคราบแคลไซต์ทับด้านนี้ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวก็งอกขึ้นมาอีกครับนี่ครับเจอคราบแคลไซต์ทับไปเรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ครับวิธีดูคราบแคลไซต์ต้องดูอย่างนี้ครับ ถ้าผ้าเนื้อแดงเนื้อเขียวดูง่ายครับ ครับแดงเนื้อเขียวดูง่ายนะครับถ้าเป็นเนื้อขาวๆเนี่ย เนื้อที่มีน้ำมันตังอิ้ว รุ่นสุดท้ายปีรุ่นปะยุคปลายเนี่ยเป็นน้ำมันตังอิ้วก็จะดูยากครับดูยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เขาใช้เคมีมาทำลอกเลียนแบบเยอะนะครับ โอ้สวยครับดูครับ ครับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป ครับนะครับ เห็นไหมครับทุกองค์ไม่มีเหมือนกันครับพระผมครับไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะแกะพิมพ์คนแกะพิมพ์ยุคต้นน่ะแกะกันหลายเจ้าครับเพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองคนไหนมีฝีมือเขาก็แกะให้หลวงพ่อเพื่ออยากได้บุญนะครับร่วมบุญนะครับ สมัยก่อนเขาว่าคนไหนได้สร้างพระนะครับสร้างพระ ถวายนะครับสร้างอะไรตั้งแต่เป็นพระถวายนี่ที่มีบุญนะครับได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยนะครับได้ขึ้นสวรรค์กันเขาถือมากครับคนสมัยโบราณได้สร้างวัด สร้างทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์วัดวารามได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารได้สร้างพระ พุทธรูปพระบูชาอะไรทุกอย่างนะครับเขาบอกว่าใครได้สร้างแล้วจะมีบุญมากได้บุญมากครับคือคนโบราณเขาจะเป็นอย่างนั้นครับเหมือนทุกวันนี้ผมเหมือนกันครับ ตรงไหนมีสร้างพระเนี่ยผมไปร่วมเลยครับตรงไหนสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยผมช่วยตลอดนะครับ ผมชอบนะครับผมถือว่าเราเกิดมา ใต้ร่มพุทธศาสนาเราก็ต้อง ทำนุพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ มีน้อยก็ให้มีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากนะครับ ดูแร่เหล็กไหลครับเห็นไหมครับนี่แร่เหล็กไหลนะครับเนี่ยอันนี้เม็ดเล็กครับเม็ดเล็กนะครับ อันนี้อีกเม็ดหนึ่งครับนี่อีกเม็ดหนึ่งครับ เม็ดหนึ่งแร่เหล็กไหลครับ นะครับ ดูครับสวยครับดูครับรอยตัดนะครับ นี่ครับพระยุคต้นจะเป็นต้องตัดตอกนะครับตัดตอกตามตำราเลยนะครับตามตำราว่าของโบราณต้องตัดตอกนะครับแล้วต่อมายุคปลายยุคกลางก็มีตัดตอกยุคปลายก็ตัดก็ต้องใช้กดตัดธรรมดาครับ นะครับ ก็คือคงใช้พัฒนาขึ้นมาให้เร็วขึ้นนะครับเพราะท่านสร้างเยอะนะครับยุคปลายสร้างเยอะสร้างหลายวาระนะครับตั้งแต่2408 2411นี่สร้างพระเยอะมากครับเยอะมาก แต่พระที่ให้ดูนี่คือสร้างที่วัดระฆังนะครับวัดบางว่าวัดระฆังนะครับ ถ้าเป็นพระแบบนี้พิมพ์แบบนี้คือ สร้างที่วัดมวลสารเยอะๆพระที่มีมวลสารเยอะๆนะครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆเนี่ย คือหลวงปู่เป็นผู้สร้างเองครับชาวบ้านเป็นผู้ร่วมกันกับชาวบ้านที่มาร่วมกันนะครับงานวัดใครๆก็อยากออกมาร่วมนะครับ เพราะที่วัดสมัยนั้นมันเป็น จุดสำคัญครับจุดทุกอย่างคนจะมารวมตัวที่วัดครับสมัยโบราณครับเพราะสมัยก่อนไม่มีห้างครับไม่มีห้างไม่มีที่ไม่มีอะไรครับคือคนถ้าที่วัดมีงานเนี่ยคนจะมาแห่มาหาที่วัดเลยครับเพราะว่าจะได้เจอกัน หนุ่มสาวก็จะได้มาเจอกันครับแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองก็จะได้มาร่วมบุญครับคือวัดคือเป็นศูนย์รวมใจของคนสมัยโบราณนะครับมีอะไรก็มาช่วยกันครับคนแต่ก่อนนะครับ ไม่เหมือนคนสมัยนี้ มีงานวัดไม่มีคนแล้วครับเพราะว่าไปอยู่ในห้างกันหมดครับ <laughs> อยู่ในห้างโรงหนังสถานที่ท่องเที่ยวหมดแล้วครับ นะครับผิดกันนะครับผิดกัน นะครับ ดูครับเนี่ยพระโบราณจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูไว้นะครับดูไว้นะครับ ถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับกดติดตามเยอะๆนะครับนี่แหละ เป็นพระเหนียวครับ อยู่ยงกระพันมากครับลืมบอกครับอยู่ยงกระพันนะครับ สำหรับคนที่ชอบเหนียวเหนียวเลยครับนี่นะครับสบู่เลือดเนี่ยครับอยู่ยงกระพันนะครับ เพราะมวลสารมีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับดูครับ มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ เหนือสบู่เลือดนี่คืออยู่ยงกระพันนะครับเหนียว อยู่ยงพันชาตรีนะครับถ้าใครได้ไปครับผมมีน้อยครับมีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะครับ คงได้มาตักขนาดหนึ่งครับขนาดหนึ่งก็ประมาณ ไม่เกิน30องค์ครับไม่เกิน30องค์ขนาดหนึ่งอ่ะ บางทีก็ไม่ถึง10องค์20องค์เองบางพิมพ์ครับ แล้วจะตักก็หลุดร่วงพระเขาจะลื่นครับแล้วก็ตักใส่ขนาดน่ะ นะครับ ดูครับสวยมากครับนี่เม็ดช็อกเหลืองนะครับเห็นไหมครับ สวยครับ นะครับ เนี่ยพระแท้ๆเป็นอย่างนี้ครับ แม้ครับให้ดูกี่องค์แล้ว ดูตั้งหลายองค์แล้วก็ยังไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เพราะว่า มนุษย์ทำไม่ได้ครับเพราะว่าดูครับดูแคนไซต์ครับเนี่ยดูแคนไซต์ วิธีดูแคนไซต์นะครับเนี่ย ตัวองค์ ในแร่เนี่ยในหินเนี่ยก็มีแคนไซต์เลยนะครับดูดีๆครับเนี่ยจะมีแคนไซต์ครับเนี่ยแคนไซต์ในหินนะครับในหินมีแคนไซต์แล้วรอบข้างก็ทับอีกทีนึงครับผมบอกว่า ของลอกเลียนแบบทำไม่ได้ครับมันทำไม่ได้นะครับดู แล้วจะมีไอ้ที่มีแวบๆๆเล่นไฟพวกนี้คือเป็นผงทองครับผงทอง นะครับผงทองที่ท่านเอาแผ่นทองที่ติดอยู่ ในองค์พุทธรูปท่านแกะออกมาแล้วมันมาเป็นส่วนผสมนะครับ ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหเม็ดหยกเยอะครับยุคต้นๆนี่หยกเยอะ หยกเยอะแร่เยอะเหล็กไหลเยอะครับดูครับ ดูครับสวยๆเลยครับดูครับองค์ต่อไปจะได้ดูกันเยอะๆครับดูให้ชินตานะครับ องค์ประมาณ30องค์ครับเนี่ยยุคต้นเนี่ย23 20กว่า20กว่า ดูครับโอ้โหนี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์มาเคลือบกับคราบแคนไซต์เคลือบทับแร่นะครับนี่ครับนี่ครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับออกสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยครับ ออกสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดปวงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดธาตุคราบ ดินคราบใบเสมาคราบใบเสมาคราบ ดิน ตะไคร่รอบโบสถ์ได้ ครอบเจดีย์นะครับพวกนี้ครับเนี่ยนะครับเรา คืออันเดียวครับแล้วก็คราบ พวกนี้คราบน้ำว่านนะครับคราบน้ำว่านคราบน้ำว่านนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยขาวๆหรือคราบแคนไซต์นะครับ พวกนี้คือคราบแคนไซต์นะครับแต่เงาแล้วครับพวกนี้ครับเนี่ยคราบแคนไซต์หมดเลยครับนี่ครับ คราบแคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์นะครับดูครับ คือแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ บางองค์ก็มีน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเจอเม็ดใหญ่เลยครับ นะครับเจอเม็ดใหญ่เลย นี่ครับนี่มีอันนี้มีแต่ทองพวกนี้มีกายทองเยอะเลยครับ นะครับ ครับดูครับ เนี่ยทองนั่นเลยครับพวกนี้แวบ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 พวกนี้ใต้ฐานเนี่ยมีแต่ทองนั่นเลยครับ นะครับดูครับ มีเม็ดหยกนะครับดีใจเลยเนี่ยเม็ดหยกนี่ครับ แต่ผมจะดูแต่เม็ด ชอบแต่เม็ดแร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็กไหลนี่ โอ้ สมัยเด็กๆเห็นแต่คนโตคุยกันใครมีแร่เหล็กไหลใครมีเหล็กไหลเนี่ย สุดยอดครับ เนี่ยเหล็กไหลนี่ครับเนี่ย นี่เหล็กไหล ปลายเหล็กไหลนี่ครับเนี่ยแล้วก็เจอคราบแผ่นไซทับอีกทีหนึ่งครับเนี่ยเม็ดขาวขุ่นครับ โอ้เหล็กไหลเม็ดหนึ่งนี่ครับเจอแล้วครับ นี่เหล็กไหลครับอยู่บนสุดเลยครับเนี่ยเหล็กไหลนี่ครับนี่ครับเหล็กไหลครับ นี่เหล็กไหลครับ องค์ต่อไปครับดูองค์ต่อไป ดูด้านหลังก่อนดูด้านหลังก่อนโอ้โหด้านหลังองค์นี้ก็ไม่เบานะครับ องค์นี้ก็สวย โอ้ด้านหลังครับดู นี่ด้านหลังนะครับ สวยมากครับ ใครจะมีบุญได้เนาะ ทำนุบำรุงศาสนาปฏิสังขรณ์วัดวารามสร้างโบสถ์วัดเนินแดงครับหลายๆที่นะครับ สวยมากครับดู หยกสวยไหมครับโอ้โห ทั้งหยกทั้งคราบดินนะครับทั้งแผ่นทองนะครับ ดูครับโอ้โหดูครับ พระนี่แกร่งเป็นหินนะครับแกร่งเป็นหินเลยนะครับพระเนี่ย โยนลงได้เลยครับโยนทั้งเกล้งเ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 ลยนะครับไม่ต้องกลัวแตกครับเพราะว่าพระเป็นหินแล้วครับเพราะน้ำว่านเนี่ยว่านสบู่เลือดเนี่ยเขาแกร่งจากตัวเป็นแกร่งแกร่งมากครับ แกร่งมาก นะครับดูครับ ยุคต้นๆเนี่ยหยกเยอะครับหยกแร่เยอะนะครับ เม็ดขาวขุ่นเยอะเม็ดแร่เยอะครับ ผงทองเยอะครับเนี่ยทองนั่นเลยครับ เนี่ยทองครับประกายทองแวบๆเพราะนั้นพวกนี้ทองนั่นเลยครับพวกนี้กับหยก เห็นแวบๆไหมครับเห็นแวบๆครับเห็นแวบแวบไปครับในตรงหยกครับลากยาวเลยครับนะครับนั่นคือทองครับถ้าผมลากเร็วๆนี่ที่แวบๆนี่คือทองหมดเลยครับทอง นะครับ ครับโอเคองค์ต่อไป พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับเนื้อพระเดียวกันแต่พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับ เพราะว่าแกะ ไม่เหมือนกันบางองค์ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็สุ่มมาแล้วครับสุ่มลงให้ดูนะครับ หยิบสุ่มมาเลยครับ นะครับ แต่ดูแล้วไม่เหมือนกันครับดูเสียนดู ครับไม่เหมือนกันนะครับดูครับ โอ้ว่าใหญ่เล็กไม่เหมือนกัน นะครับ สวยครับดูครับดูหลายๆพิมพ์ ดูให้ชื่นใจครับเนี่ยดูให้ชื่นใจดูครับดูเม็ดนะครับ เดี๋ยวเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดน้ำเงินนะต้องดูครับนี่ดูครับดูครับสวยครับ อยากให้ดูทุกท่าน ว่าพระยุคต้นๆเป็นยังไงครับ นะครับ ไม่ต้องไปเถียงกันครับไม่ต้องไปเถียงกันนะครับเราต้องดูด้วยตาดูด้วยตานะครับ ถ้าเราซื้อเราบูชามาแล้วเราก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเริ่มต้นกันใหม่ครับเริ่มต้นกันใหม่ นะครับเพราะสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรให้เราดูนะครับเราก็ไปดูซื้อแต่หนังสือมาอ่านครับเห็นไหมครับ นะครับ มันคือเป็นบทเรียนราคาแพงครับ นะครับแต่ตอนนี้ทุกท่านสบายแล้วครับเดี๋ยวอุทองเยอะครับดูทองเต็มเลยครับดูครับมีแต่ทองนะครับแวบๆเนี่ยคือขยับให้อย่างนี้คืออยากเห็นทองครับ คือเม็ดทองนั่นเลยครับเนี่ยเม็ดทองนั่นเลยครับ เนี่ยเม็ดทองนะครับเนี่ยทองนะครับเนี่ยทองเยอะครับแล้วก็หยก เยอะครับนี่ทองนั่นเลยครับ องค์นี้ทองเยอะนะครับ ประกายทองขึ้นเยอะ ครับ โอ้ทองเยอะเลยครับเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยทองนั้นเลยครับเม็ดเล็กๆๆๆที่ก็ขาวจุดๆๆนะครับ ดูแล้วก็ดู บิดบิดเบี้ยวๆนะครับองค์พระนะครับบิดบิดเบี้ยวๆผมไม่ ได้ถ่าย ให้ดูภาพเต็มนะครับ เพราะกล้องของผมมันใช้โทรศัพท์ ตั้งครับแล้วก็ ใช้ตัวขยายเลยครับแล้วลงในคอม มาดูครับสวยครับดูได้เลยครับ สวยมากครับ เม็ดช็อกนะครับคือเม็ดช็อกครับ เม็ดช็อกเหลืองครับกับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับเนี่ยสีขาวอยู่ด้วยกันเลยครับกอดกันอยู่เลยครับมันจะเป็นก้อนนะครับพวกนี้จะเป็นก้อนนะครับเป็นก้อน ครับเนี่ยผงพุทธคุณทั้ง5เยอะครับเม็ดช็อกก็มีครับช็อกเหลือง พวกนี้เป็นผงพุทธคุณผงวิเศษนั่นนะครับ ที่ท่านนำมา องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไป โอ้ทองเยอะครับองค์นี้ทองเพียบเลยครับดูครับ ทองมันระยิบระยับเลยครับดูครับดูครับข้างเศียรนะข้างบนนะครับทองนั่นเลยครับ นี่ครับทองเยอะครับ บางองค์ก็มีทองเยอะบางองค์ก็แร่เหล็กไหลมีน้อยนะครับ แต่ก็เป็นถ้าเจอก็เจอเม็ดใหญ่ๆนั่นเลยครับ นะครับโอ้นี่ก็มีครับนี่แร่เหล็กไหลข้างบนเจอแล้วครับเม็ดหนึ่งตรงนี้ครับ แร่เหล็กไหลครับเนี่ยเจอแล้วครับนี่แร่เหล็กไหล พวกนี้ทองนะครับเนี่ยทองนั่นเลยเนี่ยเม็ดพวกเนี้ย เนี่ยจุดๆพวกเนี้ย ระยิบระยับพวกนี้ทองหมดเลยครับ อันนี้ก็หยกครับหยกครับโอ้นี่เจอแล้วครับนี่ครับ หยกเยอะครับ พระเนื้อแดงนี้หยกเยอะนะครับดูเม็ดหยกเยอะเลยเยอะมากเลยครับ นะครับแต่เป็นเม็ด โอ้เจอแล้วครับเนี่ยทั้งทองทั้ง นี่ครับโอ้นี่ครับ นี่แวบๆเลยครับเนี่ย แร่เหล็กไหลโกดปีครับนี่ครับนี่ครับแวบๆนี่ครับ พวกนี้เม็ดทองนะครับแร่เหล็กไหลโกดปีนะครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำโอ้นี่อีกครับ แร่เหล็กไหลโกดปีครับนี่ครับ มีเม็ดเขาขุนครับโอ้ยคราบแคลไซต์เยอะครับ คราบแคลไซต์ นะครับ แผ่นทองนี้นี่คือแผ่นทองนะครับเนี่ยแผ่นทองที่อยู่ในพุทธรูปท่านได้ลอกออกมามันเป็นส่วนผสมนะครับนี่ก็ แร่เหล็กไหลนะครับอันนี้แร่เหล็กไหลนะครับ ดูองค์ต่อไปครับ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนครับด้านหลังตรงนี้ก่อนโอ้โหด้านหลังนี้ โอ้ธรรมชาติมากครับดูครับ โอ้โห ทุกองค์นี้แบบสวยมากครับ คือจะเอาขึ้นแขวนคอเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูก <laughs> ถ้ามีไม่จะเอาองค์ไหนขึ้นดี <laughs> คือเก่าโบราณทุกคู่ คือบอกว่าพอมีพระเก่าๆเนี่ยอย่างมากก็แขวนได้แค่5 องค์ครับมันก็หนักคอแล้วดูครับโอ้โห ถึงยิ่งบอกถึงได้เอามาแบ่งปันนะครับ เหลือจากทำพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ของเก่าโบราณให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้อีกส่วนหนึ่งก็ทนุศาสนาปฏิสังขรณ์วัดวารามอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไป ถวายคืนที่วัดนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาแบ่งปันให้คนที่มีบุญวาสนาที่เจอกันนะครับ เจอกัน แบ่งปันอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ไว้แบ่งปันสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ช่วยเหลือคนยากจนนะครับคนยากไร้ยากจนนะครับคนที่ ดูแล้ว ดูไว้นะครับวันนี้ก็ได้ ช่วยคนหนึ่งนะครับตอนนี้ช่วยมา2 คนแล้วครับช่วยได้ช่วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อรถเข็นให้เขาอีกคนที่เก็บขยะ วันนั้นให้ขวดเข้าไปเยอะครับขวดกับพี่เขา ให้ขวดเข้าไปเรียกเขามาขวดแต่เขาบอกว่าขอบคุณครับผมเอาไปไม่ได้ผม เอาไปไม่ได้ไม่มีรถเข็นครับไม่มีรถเข็น อ้าวทำไมไม่รถเข็นนะเก็บขยะผมไม่มีเงินเขาไม่มีเงินซื้อ นะครับไม่มีเงินซื้อ ก็เลยว่าเดี๋ยว ได้เงินจะซื้อรถเข็น ให้คันหนึ่งประมาณ 2,500 เดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะ ซื้อให้ไปบอกเขา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปซื้อให้เขาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ซื้อทรายเมื่อวานได้ซื้อทรายถวายสร้างอุโบสถวัดนนแดงนะครับ1 คันรถครับพร้อมหินนะครับ รถ6 ล้อคันหนึ่งครับ โอ้สวยสวยครับ สวยสวยครับ นะครับดูองค์ต่อไป นะครับ โอ้สวยมากครับ ดูเนี่ยคือของเก่าๆเป็นอย่างนี้ครับท่านจะไปเถียงกันทำไมครับคนที่เล่นพระ ถึงบอกว่าพระเครื่องไม่ต้องไปคุยเขาหรอกครับ ท่านต้องดูด้วยตาของโบราณนะครับ ของโบราณนะครับต้องดูด้วยตานะครับมันเพราะของเก่าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันต้องหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวมีของเก่าเป็นอย่างนี้ครับดูครับแกะพิมพ์ไม่เหมือนกันครับดูเสียนะครับดูครับโอ้โหดูเฉไปนี่นะครับดู ไม่ติดแล้วครับนึกบอกว่าพระโบราณเนี่ยแกะกันหลายคนนะครับ ดู ครับดูกันแกะกันหลายคนนะครับดู ไม่มีขอบนี้ยังไม่มีเลยครับเนี่ยขอบหายไปเลยครับคือพระโบราณเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ครับ นะครับ ยิ่งมีมวลสารเม็ดใหญ่ๆนี่ยิ่งมีรอยหลุมรอยหลุมใหญ่ๆเลยครับดูครับ ดูคราบแคลไซต์นะครับดูคราบแคลไซต์นี่หนาหนาหนาเป็นหินนะครับนี่ดูครับ นี่ไม่ใช่อะไรครับคราบแคลไซต์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับกลายเป็นหินนะครับกลาย นะครับจะได้เข้าใจครับไอ้ขาวๆนวลๆคราบแคลไซต์เนี่ยนะครับเพราะจะกลายเป็นหินหมดแล้วครับเนี่ยขาวๆเนี่ยขาวๆที่เตรียมตัวเป็นหินนะครับ เขาเรียกปูนงอกครับ